กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามในสวนของคุณแม่ลูกซีวันนี้คุณแม่ลูกซีก็มีโอกาสมีเวลาได้จังหวะเหมาะสมพี่น้องค่ะ เข้ามาสวนมาเดินเลาะอีก ว่าสิไปเลาะในสวนอีกเลาะแล้วสิได้หยังน้อพี่น้องไปนำกันนะพี่น้องไปลองเบิ่งไปเบิ่งว่ามีสิมีหยังในการที่ได้แต่ที่หลักๆเลยพี่น้องสิเลาะลงไปใน บริเวณข้างล่างเลยพี่น้องพาพี่พาน้องไปเบิ่งหมากทุเรียนหมากทุเรียนมันจะนอนเลยพี่น้องค่ะมันนอนกลางคืนนะมันนอนกลางคืนพอตอนมื้อเช้าแล้วมันจะตื่นสดชื่นพี่น้องค่ะแล้วเราก็จะไปเบิ่งในวิธีการสดชื่นของหมากทุเรียนพี่น้องค่ะนะแต่คุณแม่จะพาพี่พาน้องไปนำกันเลยนะพี่น้องไปทั้งคู่มาถึงต้นหมากทุเรียนนะพี่น้องจ๋าในระหว่างสวน30ไร่ สารพัดพันธุ์ไม้ตรงนี้ละพี่น้อง คุณแม่ก็ปลูกหมากทุเรียน เอิ้นว่าหมากทุเรียนนะหมอนทองเป็นหมากทุเรียนฝาแฝดหมายความว่าปลูกติดกันพี่น้องนี่ต้นหนึ่งเนาะ ช่วงนั้นคุณแม่ปลูกเนาะมันเป็นช่วงหน้าแล้งที่นี่เราบ่ได้เฮ็ดสวนทุเรียนโดยเฉพาะพี่น้องแค่ว่าอยากปลูกให้มันมีบั้ง แต่ในการปลูกหมากทุเรียนเนี่ยหมากทุเรียนเนี่ยมันเป็นราชนีทุเรียนมันเป็นปลูกยากพี่น้องค่ะปลูกยากอันนี้คุณแม่ก็เลย ใช้วิธีการคิดเองเนาะพี่น้องเฮ็ดเองแต่ก็ได้ผลอยู่พี่น้องค่ะ ได้ผลแนวใดพี่น้องอันนี้น้ำสองถังพี่น้องน้ำสองถังถังก็ถูกๆนะพี่น้องเนาะ ถังถูกๆก็ไปซื้อถังมาพี่น้องค่ะอันนี้ก็ถังหนึงที่ถังที่เขาถิ่มๆแล้วบ่ได้เอาก็ใส่น้ำตั้งไว้ ช่วงที่เฮาบ่ได้ รดน้ำช่วงหน้าแล้งพี่น้อง ถังน้ำนี่หมากทุเรียนนี่พี่น้องต้นหมากทุเรียนมันจะดูดความชื้นจากน้ำอยู่ในบริเวณนี่แหละพี่น้องมันจะมีความชุ่มชื้นแล้วมันจะโตของมันแบบธรรมชาตินี่มันก็โตของมันพี่น้อง แต่ช่วงถึงฤดูหน้าฝนพี่น้อง ฤดูหน้าฝนนี่คือหญ้ามันคุ้มก็ปล่อยให้หญ้ามันคุ้มพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าการที่ว่าหญ้ามันคุ้มนี่นะ มันจะเฮ็ดให้รากทุเรียนบ่เน่าพี่น้องค่ะช่วงนี้มันฤดูฝนเนาะคุณแม่ก็ปล่อยให้มันคุ้มแต่ว่าถ้ามันคุ้มหลายเฮาก็ค่อยๆแกะแงะออกมาจักหน่อยแล้วมีอีกต้นนึงวันก่อนนี่พี่น้องค่ะที่ว่าคุณแม่ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แตกออกมาคุณแม่ช่วงหน้าฝนก็จะเปิดนะพี่น้องเปิดให้มันถูกเนาะให้มันถูกแดดเนี่ยเปิดให้มันถูกแดดมันก็จะได้ ปริมาณว่า มันได้แดด รากมันก็จะบ่เน่าพี่น้องนี่ละ บัดนี้คุณแม่มาเฮ็ดหยังติมื้อนี้พี่น้องนี่ละ ก็จะมาเอาหญ้าออกจักหน่อยแต่ว่าอย่าเอาออกหลายเด้พี่น้องอย่าเอาออกหลายพิษตับเถอะเด้เอาแค่บริเวณนี่ให้เฮาเห็นว่า บริเวณของต้นหมากทุเรียนพี่น้องบ่ให้มันรกเกินนะพี่น้องแล้วก็จะเอาอันนี้สแลมนี่ออกเพราะว่าสแลมนี่ ช่วงนี้มันฤดูฝนมันบ่ต้องการ แดดเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตกเนาะมันก็จะหนาวประมาณคนนี่ละคนก็ยังหนาวแม่นบ่พี่น้องทีนี้คุณแม่ก็จะค่อยๆเอาออกเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะจัดการมองนี่ละนะพี่น้องนะจะพาพี่พาน้องจัดการเบิ่งไปนำกันนี่ละพี่น้องค่ะลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้อง จะค่อยๆเอาจะค่อยๆแงะค่อยๆแกะออกพี่น้องค่ะ นิดนึง หม่องนี่ หม่องนี่นะพี่น้องนะ มันบ่อันนั้นล่ะ มันบ่ต้องการร่มล่ะ มันต้องการแดด ช่วงฤดูฝนเราก็จะค่อยๆเอาออกพี่น้องค่ะ เฮ็ดต่อพี่น้อง เฮ็ดต่อ เอามันออกให้มันเบิดหม่องที่โล่งๆ ให้มันแดด มีแดด กินแดด ให้ทุเรียนได้กินแดดนะพี่น้อง ออกมาจักหน่อยเนาะพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่ว่าเป็นอันใดคุณแม่จึงเอาต้นอ้อยปลูกข้างหมากทุเรียน เพราะว่าอ้อยมันเป็นปุ๋ยพี่น้อง เพราะอ้อยมันต้นใหญ่ๆ คุณแม่ก็ฟันลงไป ทับลงไปในนี่มันก็จะเน่าเป็นปุ๋ยพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่มันก็จะเป็นปุ๋ย เป็นหยังจึงได้ปลูกอ้อยนี่ล่ะแม่ อ้อยคือว่ามันบ่ได้เอาไปขายนะพี่น้อง ก็เลยว่าเอามาเฮ็ดปุ๋ยพี่น้อง มันได้ประโยชน์พี่น้องค่ะ ต้นอ้อยนะ ประโยชน์ของต้นอ้อยพี่น้องค่ะ พี่น้องบัดนี้อ่ะมาเบิ่งผลงาน นี่คุณแม่เฮ็ดไว้นี่ ตัวนี้ก็สิปิดไว้เนาะพี่น้องปิดเอา คุ้มแดดไว้ในลมในฮ่มไอ้ในเงามันเนาะพี่น้องเงามันจักหน่อย นี่คุ้มไว้ในเงามันจักหน่อย ก็สิแล้วละละนี่บ่มีหยังแล้วพี่น้องค่ะ นี่ล่ะแดดเปรี้ยงๆจังซี่ แต่บ่ได้เอาให้มันแปน เพราะว่า อันที่มันคุ้มไว้ตรงนี้นะ มันจะเฮ็ดให้ทุเรียนเฮาบ่เป็นโรค นะคะ จะบ่เป็นโรคอันเน่าพี่น้องคะ อันนี้ละพี่น้องคลิปนี้กันนี่ล่ะ อันวิธีการดูแลต้นทุเรียน ต้นหน่อยพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นบักใหญ่มันบัดนี้พี่น้องไปเบิ่งต้นบักใหญ่มันริมสระเนาะพี่น้องไปนำกันไปทั้งพุ่นละพี่น้องไปเลยไปทั้งพุ่นพี่น้อง เดินไปข้างๆสระจะมีอยู่สองต้นแต่ว่าคุณแม่ก็จะให้เบิ่งต้นนี้ละต้นใกล้ๆกันนี่พี่น้องนี่มาฮอดนี่ละ เนี่ย ใบมันพิ้วพิ้วพิ้วอยู่นะพี่น้องเนาะ นี่ใบมักทุเรียนแบบคุณแม่ปลูก อันคือ ตอนนั้นก็ปลูกแนวนี้ล่ะพี่น้องค่ะปลูกแนวนี้ล่ะ ปลูกเอาต้นอ้อยนะพี่น้องปลูกคุ้มไว้นะพี่น้องบัดมันใหญ่ละบัดนี้ก็ตัดอ้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่เนี่ยพี่น้องคะอ้อยมันก็จะเป็นปุ๋ยนี่โค่นพวกนี้จะเป็นโค่นอ้อยเด้พี่น้องโค่นอ้อยแน่โค่นใบ อันนี้มันจะมีต้นปาล์มอยู่นี่เนาะตัดกิ่งต้นปาล์มตรงนี้พี่น้องคะคุณแม่ก็จะกบลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าตอนที่เราปลูกทุเรียนตอนแรกๆงั้นเราบ่ได้ฝังพี่น้องแต่ตอนที่เราฝังก็คือว่าเราเอาพวกนี้ละเอา พวกหญ้าพวกอ้อยนี่ละถมไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องคะ เนี่ย คือคุณแม่บ่ได้ปลูกแบบว่าทุเรียน เศรษฐกิจหรือว่าฉีดยาหรือว่า อันใดอันใดแบบ คุ้มไปเบิดนะพี่น้องควบคุมกับยาฉีดยาอีหยังจังซี่นะบ่มีเนาะปลูกแบบเฮาอยากปลูกเกษตร กินเองจังซี่นะพี่น้อง นี่ล่ะมันก็ต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ นี่ล่ะคุณแม่ก็จะให้เบิ่งต้นใหญ่เลยเด้ต้นนี้วิธีปลูกก็นั่นล่ะคุณแม่ก็บอกเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิตัดเครือออกก่อน เห็นบ่พี่น้องคะ แล้ว อันนี้คือปลูกแบบว่า สร้างความสุขที่เราอยากเฮ็ดนะพี่น้องคะ เนาะ เฮ็ดไปเรามีความสุขที่ว่าเราได้ปลูกมาต้นสองต้น ก็ดีใจนะพี่น้องดีใจว่าได้ปลูกแข่งกับแบบว่า ท้องตลาดที่เขาปลูกต้องใส่ยาพ่นนี่ปลูกไว้ แล้วหญ้ามันหลายบัดนี้มันก็เอาอันนี้มาคุ้ม หญ้าจักหน่อย นี่หญ้ามันก็จะตาย